สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ ไกด์ชุมชนท้องถิ่นตำบลแม่ทาค่ะ
สวัสดีค่ะ ยิมค่ะ ผู้ประสานงานการท่องเที่ยวโครงการ Restart Thailand ของตำบลแม่ทาค่ะ
วันนี้เก๋และน้องยิมจะพาทุกท่านไปเที่ยวตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เหมือนที่หลายท่านทราบแล้วนะคะ ว่าตำบลแม่ทาของเราตั้งอยู่ในหุบเขามีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ พื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลแม่ทาเป็นพื้นที่ทำการเกษตรค่ะ
วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ กับ One Day Trip in แม่ทานะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะน้องยิม
ไปเลยค่ะ
น้องยิมรู้ไหม เนื่องจากที่นี่เป็นบริเวณที่สูง สามารถชมวิวได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็จะมองเห็นได้ว่าชุมชนของเราตั้งอยู่ในหุบเขา จากที่นี่ลงไปก็จะมองเห็นทุ่งนา เห็นบ้านเรือน เห็นวัด และยิ่งขึ้นมาตอนเช้าๆเนี่ย มาดูพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยมากเลยค่ะ
จุดท่องเที่ยวที่แรกนะคะที่เราจะพามาค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าทันใจค่ะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าเก้าตือค่ะ พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวล้านนานะคะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ในการสักการะบูชานะคะ
น้องยิมเชื่อไหมว่าพระเจ้าทันใจเนี่ยท่านสามารถดลบันดาลพรให้เราได้รวดเร็วทันใจ แต่การขอนั้นเราสามารถขอได้หนึ่งข้อ
งั้นเราก็อย่ารอช้าเลยค่ะ รีบไปกราบไหว้สักการะกันเลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สายมูไม่ควรพลาด คือองค์พระพิฆเนศปาง มหาคณปติมีเก้าเศียร สิบแปดกร เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และลวดลายงามวิจิตรค่ะ เป็นที่ล่ำลือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ นักท่องเที่ยวนิยมมาขอพรกันที่นี่ค่ะ
ส่วนด้านหลังขององค์พระพิฆเนศนะคะ ก็จะมีองค์เทพพญามุจลิมนาคราชนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเช่นกันค่ะ
งั้นสายมูอย่างหนูก็ไม่ควรพลาดแล้วไหมคะ เราไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวจุดต่างๆในตำบลแม่ทา ซึ่งยานพาหนะในวันนี้จะเป็นซาเล้ง ซึ่งซาเล้งเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวก น้องยิ้มพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทากันแดดไหมยังคะ
โหจัดเต็มมาเลยค่ะวันนี้ <laughs> ไปค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดี ก่อนที่เราจะเข้าไปดูไก่ไข่ข้างใน เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของฟาร์มกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปองนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ
ทำไมถึงชื่อฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีล่ะคะพี่ปอง
เพราะไก่อาหารที่ไก่กินเราผสมเองครับ แล้วก็ให้ไก่วิ่งเล่นแบบมีสุขภาพดีครับ งั้นเราเข้าไปดูฟาร์มไก่ไข่เลยไหมครับ
โอ้กว้างขนาดเลยเนาะไอ้ปองเนาะ ไอ้ปองเจ้าน้องเคยฮู้ว่าการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีกับแบบกรงตับกับแบบปล่อยเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันก็เจ้า
ถ้าเราเลี้ยงในกรงตับครับ เหมือนบังคับไก่ให้มันอยู่ที่แคบๆเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเราเลี้ยงในไก่ไข่อารมณ์ดีเราสามารถให้ไก่เดินเล่นตามสบาย ให้ไก่มีอารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขครับ
ขอบคุณนักๆนะเจ้าไอ้ปองวันนี้ตีปาต้องขอมาทำกิจกรรมในฟาร์มไก่สำหรับวันนี้เราก็ได้ไข่มาสับพร้อมที่สำหรับทำอาหารกลางวันวันนี้แล้วเจ้าไปกันเลยเจ้าน้องยิ้มพร้อมก่อน
พร้อมมาก
ไปกันเลยเถียงนาอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมน้องยิ้ม
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราไปกันเลยหลังจากที่เราลัดเลาะคันนามานะคะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งก็คือเถียงนานะคะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราจะมาทำกันวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการทำไข่ปาล์มค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้จักกับแม่อาลีปาคำน้อยนะคะ ซึ่งแม่จะสอนเราทำอาหารพื้นถิ่นของตำบลแม่ทาเรานะคะ
ไข่ปาล์มเป็นอาหารพื้นเมืองของบ้านเฮานะเจ้า เครื่องเคียงก็มีหลายอย่างที่หันนะเจ้า จะมีถั่วผักยาว แล้วก็มี อันหอมหัวใหญ่ มีมะเขือส้มเนาะ แล้วก็มีแครอท มีพริกปุกก้อน มีผักชีต้นหอม
ลองสอนน้องเขาทำเหรอแต่น้องติดใจอันเนี้ยพริกปูก้อนทำไมถึงห้องพริกปูก้อน
คือเป็นพริกพื้นถิ่นของบ้านเฮาเนาะ เผ็ดมากๆ มันเหมือนกับกะเหรี่ยงอะ แล้วบ้านเฮาเป็นพริกปุกก้อนเนาะ
เจ้า
เจ้า
น้องยิมทานทานได้ไหม
ไม่ชอบเผ็ดค่ะ
เผ็ดมาก <laughs> เจ้า
ไม่กินเผ็ด ยิมไม่กินเผ็ด
ยิ้มไม่กินเผ็ดค่ะ
เจ้า ลองมาทำกันเนาะ
นี่ก็จะเป็นของกินมาตอนของเฮาก็จะมีหมูย่างน้ำพริกข่าแล้วก็น้ำพริกโอโลโอโลป่านี่ก็คือน้ำพริกป่านั่นเองแล้วก็มีผักสดแล้วก็ผักลวกและติขาดบ่ได้นี่คือไข่ปาล์มฝีมือเฮาเอง
เริ่มหิวแล้วอ่ะ
สุดๆ <laughs> ล้ำมาล้ำฟังเสียงนี่ <laughs> หลังจากที่เราทานอาหารที่เถียงนากันเสร็จแล้วมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของตำบลแม่ทานั่นก็คือวัดศรีบุญเรืองตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะน้องยิม
ซึ่งพื้นที่ของวัดศรีบุญเรืองนะคะ จะล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา แล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเรามองภาพจากมุมสูงนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยไหมคะพี่เก๋
ไปกันเลยค่ะน้องยิม
ไปค่ะ
วัดศรีบุญเรืองเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองนับร้อยปีของตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มีอดีตเจ้าอาวาสครูบากองคำที่ชาวบ้านเคารพและศรัทธามากๆภายในวัดศรีบุญเรืองมีกุฏิไม้สักเก่าแก่นับร้อยปีและศาลารูปเหมือนครูบากองคำเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะถึงแล้วจ้ะน้องยิมนี่เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ทา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก๋พายิมมาทำไมตรงนี้ ยิมไม่ได้เป็นอะไรนะ
ก็ที่นี่มีวิสาหกิจชุมชนนวดสมุนไพรก็เราขับซาเล้งพาพี่เที่ยวทั้งวันสงสัยน้องยิมจะเมื่อย
แหมพี่เก๋เนี่ยรู้ใจจริงๆเลย
น้องยิมอยากลองไหมจ๊ะ
อยากค่ะ
น้องยิมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องยิมกับ One Day Trip in แม่ทา เราได้ทั้งไปวัดชมวิว กินอาหารท้องถิ่น แล้วก็ได้ซึมซับวิถีชีวิตของชาวชุมชนตำบลแม่ทา
สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยวในรูปแบบนี้นะคะ ก็ปักหมุดมาได้ที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ One Day Trip in แม่ทา เฮ้